สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านอะไรคะ หมู่บ้านราเมงพี่น้องขึ้นชื่อของอะไรนะ ฮอกไกโดหรือเปล่าหรือว่าฟูราโนะ
อาซาฮิยาม่า
หรออาซาฮิยาม่าหรอจักอยู่ใส่ละพี่น้องอยู่แถวอันนี้แหละคอยมาพักเนี่ยพี่น้อง
ใช่ แถวสวนสัตว์
มันเป็นแบบว่าขึ้นชื่อในเรื่องของราเมงต้องมาที่นี่เลยใครแบบว่าสายราเมงแบบนั่นนี่นู่นคือมากินเลิศนี่ร้านให้เลือกแบบเยอะมากสองฟังพี่น้องให้เดินเลือกแล้วว่าอยากกินอะไรแต่เราก็ไม่รู้ว่าร้านไหนอร่อยก็กี่เราจะเดาหรอ
เขาบอกว่าทริคในการเลือกก็คือ
แต่ว่าทำไมมันบอกว่าสิบเจ็ดนาฬิกาถึงจะเปิดวะ
บางร้าน
บางร้านใช่ไหม ปะ เราไปเลือกกันว่าร้านไหนอุ้ยมือนี่นี่เสียบอ แบบมือนั่นแหละเป็นน้ำแข็งนี่ ร้านไหนนะที่มันจะอร่อยอร่อยเขาบอกว่าใครมาแถวนี้ต้องมากินที่นี่เพราะว่ามีให้เลือกราเมงเยอะมากราเมงคืออย่าง ก๋วยเตี๋ยวญี่ปุ่นนั่นแหละพี่น้อง เนี่ยนี่คือราเมงว่าญี่ปุ่นนี่บางคนนะแม่ไม่เคยหูจักราเมงอีกอย่างนี้นี่นะเจ็ด
นี่ไง อุ้ย ทำไมอันนั้นน่ากินจัง
หรอ
ใช่
ไม่มีที่นั่งไหมล่ะ
ไม่รู้
ไปไปร้านคนเยอะ แต่ว่ามีดารามากินน้ำเอิงมีดารามากินน้ำเอิง
ก็เลยคิดว่า เอาไหมล่ะ แล้วแต่
เออ
เอาเลยก็ได้
อร่อยมากครับใครวะเนี่ย ซัน
เอาเลย
ซันย่า คุณาขวัญใครนะ
อุ้ย แล้วเราก็กินร้านนี้เถอะ
ฮะ ซันย่า
คุณากร
คุณากรบ่เออคุณากร ใช่ซันย่าไหมเนี่ยหรือซันชาซันยา
สัญญาสัญญาสัญญา
สัญญาคุณากรเหรอ
โอ้ยสัญญาว่าสั
จริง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 
อร่อยก็อร่อย
อ๋อ
อร่อยก็ไปลองดู
เฮ้ยเมื่อกี้แบบนี่เป็นปูด้วยนี่
อยากได้อุ้ยอยากกิน
เป็นตะเพชรอยู่ดิ
ร้อยแปดสิบเยนเหรอ
เออไม่ถูกจังอ่ะ
เป็นซองไง
เออ ไปนั่งเลยเรา นั่งไหนดีนะ
Baby chair? No? Baby chair.
เออ
Okay.
เอาไหม เอาก็ยี่ดิกไหม
เอาที่หลังว่านางตอนนี้
yes ราเมงพี่น้อง เพื่อนกำลังตุ่มราเมงสู้กินอยู่ ใช่ครับผมพี่น้องเข้าเลือกร้านนี้ อันนี้คือว่าราเมง spicy ราเมงเผ็ดพี่น้องอันนี้ของ baby ใช่ไหมโอ้โห baby ก็ได้กินเหรอเนี่ย
สรุปแล้วสัญญาคุณากรคือใครคะ
ใช่อ่านแล้วเมื่อกี้คือสัญญาคือ อันคุณพ่อกิ๊กดูสงครามเพลง อืม วะ
สายแล้วจะเรียนจะเรียนหรือเปล่า
<laughs> คือที่ร้องเพลงนั่นแหละราเมงคะ
ไอ้กินแช่
นัวมากจริงไหม มันเลิศมากจริง เลิศไหม เลิศปะ
อาจารย์
อาจอยอืม ต้องบอกว่าโออิชิสิลูกถึงจะแซ่บจ๋า
คุณหนูที่
เป็นไรโอ้หายแล้ว คันอีกแล้วบอ
พ่อจ๋าเป็นอะไรก็ไม่รู้
เป็นคนสวยไงมันเลยคันถ้าใครสวยมันจะคันคันตลอด
บวมบวมไหมมันมันจะบวมแล้วเนี่ยมันบวมอ่ะ
เหรอ
มันจะบวมนี่
เอามากินของตัวเองไหนล่ะชอบเด็กน้อยนะ
มันบวม
อ่ะเดี๋ยวพ่อพาไปหาหมอนะให้หมอฉีดยาชุเลย
ไม่เอา
หายยัง
อาเจ
โอเคงั้นกินเลยค่ะ มา
จี
พี่น้องไข่ซิมของไข่ได้บ้างเนี่ยขออนุญาตซิมแบบสไปซี่
แบบโบบอโดยอ่ะ พ่อแบบ
เลิศ
มาก
ฟิว ต้มปลากระป๋องอะแต่พริก
อ๋อเหรอ ต้มปลากระป๋อง
ว่า มันเป็นกลิ่นแบบว่าเหมือนปลา
โซเซนที่ล่ะ
อร่อยอ่ะ
ไม่ต้องปรุงเลยเหรอ
มัน ไม่ปรุงถึงปรุงก็มีแค่นี้แหละพริกไทยพริกกันผงอะไร อืม อืม อร่อย อร่อยไหม
อันนี้อันนี้อันนี้หนูจะแบ่งให้พ่อ
ค่ะ ของหนูน่ะหนูเก็บเบื่อแล้วพ่อก็ดีแบ่งให้เรื่อยๆล่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้อันของใคร
ของโกกี่ไงเอาซดน้ำ
อันนี้ของใคร
ซดน้ำ
อันนี้ของใครอ่ะ
ของพ่อค่ะ
อื
อืมกดไลค์ให้เลย
ม
เยี่ยม
ได้ได้
เยี่ยมจริงๆ
อืมไอ้แต่กินเองให้กินโชว์ให้ดูหน่อยค่ะ
อืมเก่งมาก
อ
กัดเลย
ื
โอ้โห
ม
เอียงเลย ทำไม พี่น้องไม่เอาทำไมข้างบนเป็นแผ่นอะไรโอเคหมูเหรอ
ไม่รู้
หมูไหม
จะหมูแหละ หมูชาชูเหรอ
อืม ขอบบอกว่าเออลืม มาอย่างหนาขึ้นมือแท้ อืม อืม โกกิชิมซิ เห็นมาเพิ่มพริกไม่ใช่เหรอ
ใช่เพิ่มพริก ตีแบบรสชาติเผ็ดๆอยู่บ้าน
ทำมากินอยู่ญี่ปุ่นนะคือบ่ต้องหวังความเผ็ด
มันเผ็ดได้แค่นี้
อร่อยมากเลย
อร่อยมากใช่ไหมคะ
ไหน
อือหือ เดี๋ยวจะลองกินเกี๊ยวซ่านะคะเกี๊ยวซ่าต้นตำรับพี่น้อง
อร่อย
จากประเทศญี่ปุ่น
หน่อไม้ เกี๊ยวอะไรอ่ะเกี๊ยวหมูเหรอ
อืม ห่อน ห่อน แซ่บพี่น้อง
ไม่เผ็ดอีกอ่ะ
แบบนัว
ต้องใส่เยอะไหมเนี่ยถึงจะเผ็ดไหมเนี่ย
กินจืดบ้านโกกีจะได้สุขภาพแข็งแรง อืม
กินจืดมาหลายมื้อเลยตั้งแต่ก่อนมาอีก
บรรยากาศข้างนอกดูหิมะข้างนอกสิ คุณน่ะ หิมะเต็มอยู่พี่น้อง
ก่อนเลย
เอาตั้งใจกินลูกตั้งใจกินเลยใส่ใจกินแล้วเลย
ช่วยเปียกเลยพ่อ
ดึงแขนเสื้อขึ้นเดี๋ยว
มันก็ดีขึ้นนะ
แสบหลานในตาเจ้า กินดีๆ
ได้เลย
คนที่ชู่นะ